แม่น้อยก็ตามดีดีเพื่อน ไปธุระมา อันนี้เอาลงมาได้ดอกเพื่อนเดี๋ยวขี้ลงขี้ลืมเฮาอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปธุระแล้วก็เลยเอาเข้าใส่ถุงใส่รถใส่รถเคี่ยง เพราะว่าเฮาเมื่อเจ้าเฮาบ่มีเวลาเข้ามามันเจ้าเฮาไปทำธุระก่อน เดี๋ยวก่อนแมว ซื้อปลาทูมาให้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะยำให้กิน เดี๋ยวก่อนเด้อเพื่อนแป๊บนึง เขาก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว มานี่มา ยำข้าวให้แมวกันเพื่อน เดี๋ยวก่อนเอาน้ำใส่หน่อยก่อน เอาน้อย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  ยุ่งยากแทะแมวไม่ใช่แมวเขาหรอกเพื่อนมันมาอยู่ตุยนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆ เอาไปไว้บ้านก็ไม่ได้เพื่อนแมวเข้ามาปล่อยไว้ไม่ใช่แมวเจ้าของหรอกเขาไม่จะได้เลี้ยง เขาเอามาปล่อยไว้หน้าบ้านแต่เมียบยาหนม เขาก็เลยเอามาเลี้ยงได้ไว้บ้านบ่ได้มามันนักไรนึงมันนอนเสี้ยนอนผ้าเพื่อน เอามากินให้เพื่อนๆดูดิ เถอะ เนี่ยน่าสลดเลย เอาลองดูดิ เดี๋ยวถ่ายรูปสั้นๆให้ <coughs>